ฉีดวัคซีนแอสตรามาหนึ่งเข็ม แล้วไงต่อดี เป็นแอสตราเข็มสองตามนัดดีไหม หรือจะรอไฟเซอร์โมเดอร์นา วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DRK Channel กับผมหมอเต้กิจจ้าครับ เพื่อนๆที่ได้ฉีดวัคซีนแอสตรากันล็อตแรก ประมาณเดือนมิถุนา ก็คงใกล้จะถึงวันนัดฉีดเข็มสองกันแล้วนะครับ เพราะโดยปกติคนที่ได้วัคซีนแอสตราเป็นเข็มแรก ควรจะได้ฉีดแอสตราเข็มที่สอง ห่างกันประมาณ สองถึงสาม เดือน และนานที่สุดไม่ควรเกิน สี่ เดือนครับ แต่ตอนนี้มีการเปิดจองวัคซีนโมเดอร์นาโดยโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งกันพอดี รวมถึงมีข่าวว่าวัคซีนไฟเซอร์ก็กำลังจะเข้ามาในไทย ก็เลยมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่าจะรอดีไหม หรือจะฉีดวัคซีนแอสตราเข็มสอง ตามนัดเดิมไปเลยดี สูตรที่ดีที่สุดสำหรับคนฉีดวัคซีนแอสตราเป็นเข็มแรก คืออะไร หากเราสามารถเลือกได้ว่าจะฉีดวัคซีนเข็มสองเป็นอะไรและเมื่อไหร่ ขอบอกว่าเข็มสองสำหรับคนที่ได้แอสตรามาเป็นเข็มแรก ก็ต้องเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน ตามการวิจัยที่ชื่อว่า คอมคอฟ ครับ การวิจัยนี้เป็นการวิจัยที่ศึกษาถึงการฉีดวัคซีนแบบไขว้ระหว่างแอสตรากับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนครับ การวิจัยนี้ทำโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการ แปดร้อยสามสิบ คน และได้รับการฉีดวัคซีนห่างกัน สี่ สัปดาห์ระหว่าง สอง เข็ม โดยมีผลขั้นต้นออกมาว่าการฉีดวัคซีนสูตรไขว้นี้ได้ผลดีทีเดียว โดยสูตรวัคซีนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีที่สุด ก็คือฉีดแอสตราเป็นเข็มแรก และตามด้วยไฟเซอร์เป็นเข็มที่สองครับ ซึ่งระยะเวลาในการฉีดระหว่าง สอง เข็มดังกล่าว สั้นกว่าหลักปฏิบัติทั่วไปนะครับ คืออยู่ที่ หนึ่ง เดือน ซึ่งระยะเวลาห่างกันระหว่างเข็มหนึ่งกับเข็มสอง หนึ่ง เดือน หากประยุกต์มาใช้ในไทยตอนนี้ก็คงยากหน่อยนะครับ แล้วใครบ้างที่ควรฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็มสองไปเลย หลักการในการฉีดวัคซีน นอกเหนือจากฉีดจะดีกว่าไม่ฉีดแล้ว การฉีดให้เร็วที่สุดก็เป็นหลักอีกข้อหนึ่งครับ เพราะเมื่อเราฉีดวัคซีนแอสตราเข็มแรกไปแล้วเกิน สาม เดือน ภูมิคุ้มกันของเราก็จะค่อยๆลดลงครับ ดังนั้นหากเรามัวแต่รอโมเดอร์นานานเกิน สาม เดือนไป เราอาจจะติดโควิดในช่วงที่รอโมเดอร์นาก็ได้ครับ อีกทั้งการฉีดวัคซีนแอสตราสองเข็ม ภูมิคุ้มกันก็ขึ้นได้ดีนะครับ โดยจากภาพนี้ภูมิจากการฉีดแอสตราสองเข็มจะเป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเห็นว่ากลุ่มวงกลมนี้ อยู่ในระดับสูงทีเดียวเลย ดังนั้นคนที่ควรจะฉีดแอสตราเข็มสองตามนัดไปเลย ก็คือคนสองกลุ่มนี้ครับ หนึ่ง ผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ได้แก่ผู้สูงอายุ คนอ้วน และผู้มีโรคประจำตัว รวมถึงหญิงตั้งครรภ์ครับ และคนกลุ่มที่สอง ก็คือคนที่จะต้องรอวัคซีนโมเดอร์นานานเกิน สามถึงสี่ เดือน หลังจากฉีดแอสตราเข็มแรกครับ ลองดูข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขชิ้นนี้นะครับ จากภาพเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคโควิดจำนวน สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ราย พอเราแยกตามกลุ่มอายุ ก็จะเห็นว่ากลุ่มที่อายุเยอะตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เริ่มเสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ชัดเจนในกลุ่มอายุ หกสิบ แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบ สรุปได้ว่า ในคนอายุเยอะถ้าติดเชื้อโควิด จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงมากกว่าคนอายุน้อยนะครับ มาดูกันต่ออีกนิด ว่าถ้าเราจำแนกในแต่ละกลุ่มอายุว่าฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง จะพบว่าจำนวนคนเสียชีวิตส่วนใหญ่ จะเป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลนี้อาจจะต้องระวังในการแปลผลหน่อย เพราะในไทยคนฉีดวัคซีนยังน้อยกว่าคนไม่ได้ฉีด แต่แนวโน้มก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่ายังไงก็ตาม การฉีดวัคซีนก็จะดีกว่าไม่ฉีดแน่นอน ถึงตรงนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่ใครยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ก็ต้องรีบไปจองให้ท่านกันแล้วนะครับ รักเพื่อนๆทุกคนนะ อยากให้ปลอดภัยจากโควิดไปด้วยกัน แล้วค่อยฉีดโมเดอร์นาไฟเซอร์ เป็นเข็มกระตุ้น เข็มสามก็ได้ ข้อมูลถึงตอนนี้โมเดอร์นาเลื่อนการเข้าไทยจากตุลาไปเป็นธันวาแล้วนะครับ ดังนั้นหากถามผม ถ้าเพื่อนๆฉีดวัคซีนแอสตราเป็นเข็มแรกไปแล้ว นานเกิน สาม เดือน ก็แนะนำว่าให้ไปฉีดแอสตราเป็นเข็มที่สองตามนัดไปก่อนดีกว่าครับ และเพื่อนๆก็รอไปอีก หก เดือน ถ้านับจากตอนนี้ก็คงจะเป็นช่วงเดือนมีนาเมษาปีหน้า ค่อยฉีดโมเดอร์นากระตุ้นเป็นเข็มที่สาม ก็จะดีครับ ก่อนจบผมขอสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ถ้าฉีดแอสตราเป็นเข็มแรก แล้วเข็มสอง ดีที่สุดควรจะเป็นโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์ หากเราสามารถฉีดได้ตามนัด หลังจากเข็มแรก สามถึงสี่ เดือน ไม่เกินนั้นนะครับ แต่ในสถานการณ์ปัจจุบัน คิดว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ย น่าจะยากที่เราจะฉีดได้ทันนะครับ ตามกำหนด สามถึงสี่ เดือน ดังนั้นแนะนำให้ฉีดแอสตราไปก่อนนะครับ แล้วเก็บโมเดอร์นาไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม ในอีก หก เดือนข้างหน้าครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก่อนจบฝากช่วยกดติดตามช่อง DRK Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>